สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่ ห่างหายกันไปในช่วงสงกรานต์ครับอ่า วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตกิจกรรมของ G-Folk กันต่อแหมสักน้อยนะฮะว่าหลังจากที่ เราหยุดสงกรานต์ไปแล้วนะฮะมีอะไรอย่างเกิดขึ้น อ่าพ่องแล้วก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์ต่อจากนี้อ่าเราจะมีกิจกรรมอะไรอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงพ่องนะฮะก็เลยถือโอกาส มาทำคลิปนะฮะอัปเดตให้ท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกที่ติดตามได้ อัปเดตข้อมูลกันแหมสักน้อยนะฮะ ก็ หลังจากที่เราได้ไปทำกิจกรรมอัน ขายผักนะเป็นตลาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยตีคลองถมนะฮะ ตรงแยกศรีบุญเรือง วันนั้น G-Folk ก็ได้เอาผักบุ้งไปขายแล้วก็ได้ สัญญากับละออนไว้ว่าถ้าขายผักบุ้งได้ G-Folk ก็จะเอาตังไปซื้อลูกฟุตบอลมาทำกิจกรรม G-Folk ฟุตบอลให้กับละออนซึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ซื้อลูกฟุตบอลมาแล้วสองลูกนะฮะก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากอัน ผู้ปกครองแล้วก็อันพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจหลายๆท่านครับก็มาสนับสนุน ซื้อผัก G-Folk ไปกินกันนะฮะเป็นผักบุ้งเพื่อสุขภาพนะฮะ ก็อัน แต่ว่านี่เราได้ร่วมกิจกรรมกับละออนละแล้วก็ได้เอาลูกฟุตบอลไป มอบให้อย่างบ่เป็นทางการก่อนนะฮะ ตอนแรกก็ว่าจะทำคลิปวิดีโอเพื่ออันแจ้งให้กับสมาชิกที่สนับสนุนเปิ้นได้รับรู้ตัวแต่บังเอิญว่าแต่ว่านี่มีโปรแกรมการแข่งขันของอันเทศบาลตำบลแม่ใจเปิ้นมีกระชับมิตรสีเศร้านะฮะเป็นฟุตบอลที่เปิ้นจัดอันสานสัมพันธ์กันนะฮะอู้มากันหลายทีมครับ แล้วก็เลยบ่ได้ มีโอกาสทำคลิปวิดีโอก็เลยขอเลื่อนละออนไป เป็นวันอาทิตย์ครับอ่าซึ่ง กิจกรรม G-Folk ฟุตบอลของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับจากเดิมนี่ผมจะจัดตาราง ให้สมาชิกได้มาร่วมสนุกกันในวันอังคารพฤหัสเสาร์นะฮะแต่หลังปีใหม่หลังสงกรานต์นี่ผมได้แจ้งกับสมาชิกไปแล้วนะฮะว่าเขาจะมีการสลับตารางวันเสาร์ให้เป็นวันอาทิตย์แทนนะฮะ เพื่อที่ว่าวันเสาร์เนี่ยผมก็จะได้มีเวลาไป ขายผัก นะเป็นขายผักบุ้งที่ตลาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยตีของถมนั่นเองครับก็ เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนเวลาตารางให้มีการทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นนะก็เลยมีการจัดตารางในการทำงานของ G-Folk เท่ากับว่าตอนนี้นะครับตารางสี่วันนะฮะวันอังคารวันพฤหัส วันอาทิตย์นะจะเป็นกิจกรรม G-Folk ฟุตบอลของเฮาครับส่วน วันเสาร์นะครับผมจะกันตารางไว้สำหรับการเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการขายผักที่ตลาดนำวิถี ซึ่งสินค้าของเฮาตัวแรกที่ได้ นำไปพรีเซนต์นั่นก็คือผักบุ้งเพื่อสุขภาพครับสโลแกนของผักบุ้งของผมก็คือ ผักบุ้งสุขภาพ G-Folk นะ อร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญอ่าอันนี้ครับอร่อยอิ่มท้องอิ่มบุญเป็น สโลแกนของเฮาครับนอกจากจากนี่ครับผักบุ้งเฮา ต้นใหญ่นะฮะ ปลอดสารนะฮะแล้วก็ กิน กรอบอิ่มท้องอิ่มบุญตัวนี้อิ่มบุญนี่หมายถึงว่า กำไรจากการขายอันผักบุ้งนะฮะต่อไปในอนาคตผมก็จะอันมี บางส่วนที่จะได้นำมาเป็นทุนสำรองในการซื้อลูกฟุตบอลให้ละออนได้เล่นกันต่อๆไปครับซึ่ง ลูกฟุตบอลสองลูกที่เราซื้อไว้แล้วนี่คาดว่าจะใจประมาณสักเดือนสองเดือนก็ น่าจะ มีแตกมีหัวพ่องหรืออาจจะเก่าพ่องแต่ถ้าเราทำโครงการแบบต่อเนื่องนะฮะก็เขาผมคิดว่าในเรื่องของการทำกิจกรรม G-Folk ฟุตบอลของเขาก็จะสามารถขับเคลื่อนได้ ในระยะยาวอย่างยืนตัวนะครับโดยที่สามารถ พึ่งพาตัวเองได้นะฮะผมก็เลยทำโครงการขายผักบุ้งตรงนี้แหละฮะ ไว้สำหรับเป็นตัวอย่างให้กับอันเด็กๆได้ มีส่วนร่วมและเดี๋ยวแหมน้อยครับถ้าการ มีส่วนร่วมของละออนถ้าใครสนใจอยากจะมาปลูกผักขายสร้างรายได้ให้ตัวเก่าก็สามารถเข้ามารวมกลุ่มกับอัน <coughs> G-Folk ได้นะในเรื่องของการ ทำการเกษตรนะซึ่งโครงการที่จะรองรับ ของอันการขยายของการเกษตรนั่นก็คือโครงการอารยเกษตรที่อันกระทรวงมหาดไทยนะเปิ่นได้มาริเริ่มทำไว้ที่อัน หมู่บ้าน อนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีครับซึ่งตอนนี้นี่หลังจากที่ ก่อนหน้าสงกรานต์นะฮะมีการขุด บ่อพักบำบัดน้ำเสียเพื่อเป็นบ่อกักเก็บน้ำไว้ตัวนะฮะก็ดำเนินไปได้ระยะหนึ่งซึ่งล่าสุดที่ผมไปติดตามก็คือ ทางกรมชลประทานเปิ่นขุดไปแล้วหนึ่งบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็น บ่อที่เสร็จเป็นบ่อแรกเป็นบ่อที่หนึ่งนะส่วนแหมสองบ่อของอบจ.ตอนนี้รู้สึกว่าอบจ.ทีมงานจะมีปัญหาในเรื่องของอันรถแบล็คโฮครับอ่าวันนั้นผมไปนี่ปรากฏว่าทำงานได้เกินวันรถแบล็คโฮเกิดชำรุด ต้องส่งเข้าศูนย์เพื่อการซ่อมก่อนนะฮะแต่หลังจากสงกรานต์นี่ผมยังบ่แน่ใจแต่ว่าอันจะใช้เวลาแหมมื้อต่อใดในการซ่อมนะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะไป อัปเดตกันในเรื่องของอันโครงการอารยเกษตรนะฮะส่วน กิจกรรมอื่นๆนอกจาก G-Folk ฟุตบอลแล้วก็มีการนำผักบุ้งเนี่ยเอาไปขายตีนำวิถีแล้ว หลังจากนี้นะครับ G-Folk ก็จะมีแห่งหนึ่งโครงการที่กำลังจะริเริ่มทำแห่งหนึ่งอย่างนั่นก็คือ G-Folk Music Music Club ครับซึ่งบทบาทในเรื่องของการทำกีฬา ฟุตบอลก็เริ่มมีสมาชิก เหนียวแน่นแล้วก็รวมกลุ่มก้อนได้ละหลังจากนี้ G-Folk ก็จะต่อยอดเป็นอัน G-Folk Music Club ครับก็จะใช้สถานที่ เวทีดนตรีของ ตลาดกาดนำวิถีนี่แหละฮะเดี๋ยวคงจะหาทีมงาน มาทำเป็นโฟกซองเล่นแบบง่ายๆเพื่อที่จะ entertain ให้กับอันพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่ไปแอวของถมไปแอวตลาด นัด ตลาดอันนำวิถีของเขาได้มานั่งฟังเพลงชิวๆกันนะฮะมาซื้อผักมาซื้อของมานั่งกินมาเอ่อมาฟังเพลงนะ ก็คอยติดตามดูครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็เป็นโครงการที่คิดว่าอยากจะทำโดยแนวร่วมก็คงจะหาเอาแนวร่วมที่เป็นสมาชิกฟุตบอลโดยเฉพาะ อ่า อังกะอ่า หมวดพงนะฮะก็มาเล่นกิจกรรมฟุตบอลด้วยกันนะก็เดี๋ยวจะ จีบๆมาลองหัดเล่นกีตาร์ มาเปิดหมวกเพื่อ entertain ให้กับอันลูก้าที่มาแอลซื้อผักของเขาให้ได้ม่วนกันนะฮะถ้าละออนคนไหนสนใจอยากจะไปฟังดนตรีไปเล่นก็ไปได้ครับในอนาคตอาจจะต่อยอดในเรื่องของการสอนดนตรีตัวเพราะว่า ความสามารถในเรื่องของการสอนดนตรีการจัดกิจกรรมดนตรีที่ G-Folk มีก่อนหน้านี้ที่ได้ทำที่กรุงเทพก็จะได้นำมาใจ พัฒนาในอำเภอแม่ใจของเราตัวพัฒนาละออนเยาวชนตัวนะแต่จะเป็นรูปแบบไหนก็อย่าลืมคอยติดตามครับ ส่วนแห่งหนึ่งกิจกรรมครับอ่าตอนนี้มีฟุตบอลไปละมีตลาดน้ำวิถีไปละ อารยะเกษตรไปละอ่าแล้วก็อ่ามิว G-Folk Music Club อ่ากำลังจะ เริ่มดำเนินการอยู่แล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือ G-Folk Woodball ครับก็อ่าสมาชิกที่ติดตาม G-Folk ในเรื่องของกีฬาวูดบอลก็บ่ต้องกังวลนะฮะกีฬาวูดบอลนี่จะได้จะได้นี่ G-Folk ก็จะทำอยู่แล้วและตอนนี้ครับสนามวูดบอลของเขาผมคือเวลาตัวเก่าสองเดือนนะภายในเดือนอ่าเดือนนี้เมษาพฤษภากลางเดือนมิถุนาครับอ่าคือเวลาสองเดือนนะ อ่าจะพยายามทำปรับปรุงสนามอ่าในลานกิจกรรมของเขาให้เสร็จเรียบร้อยเพื่อที่จะรอต้อนรับอ่าสมาชิกที่สนใจมาเล่น เกม G-Folk ฟุตบอลกับ G-Folk ที่นี่ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยว G-Folk ก็จะได้นำเอาผักบุ้ง ไปขายที่ตลาดเจจูของ ร้านสีวันผักสดครับ ผักชุดนี้ครับผมจะเอาไปส่งร้านสีวันผักสดเพราะว่าเป็นอัน ลูกค้ารับ ซื้อส่งประจำของ G-Folk ละอ่าเพราะฉะนั้น ผักบุ้งล็อตนี่เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะฮะ และหลังจากนั้นเห็นประมาณหนึ่งเดือนครับถึงจะได้ กินผักบุ้งของ G-Folk แหมรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่มันเป็นช่วงหน้าแล้งอากาศร้อนมาก G-Folk ก็เลยบ่ได้ ปลูก ผัก ต่อจากจูบนี่นะก็เดี๋ยวหลังจากหมดจูบนี่แล้วจะเริ่มลั่นใหม่เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทำแป้ง ผักบุ้งเพิ่มมาละเดี๋ยว ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก่อนที่จะเอาผักไปส่งเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูอัปเดตล่าสุดของบรรยากาศในพื้นที่กิจกรรมลานกิจกรรมเขาสักน้อยนะฮะ วันนี้ผมมาลกผักบุ้งคนเดียวนะฮะคุณแม่จันแดงเริ่มปล่อยละนะ ก็ถือว่าเห็นฝีไม้ลายมือในการลกผักบุ้งคุณแม่จันแดงบอกว่าโอ้ลกเองได้ละสบายละผมก็เลย อ่าลองมาลกเองก็ถือว่าไม่ยากครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมตอนนี้ ในลานกิจกรรมของเรานะฮะ ช่วงนี้กล่องดินซีกล่องนี่ผมก็เริ่ม ทลายลงนะฮะทลายด้วยการนำเอาดินตีกล่องว่ามา มาปูแหมจั้นหนึ่งนะฮะนี่ครับตอนนี้จะสังเกตว่ามันจะมี ขอบของดินที่ผมถมไว้ปรับดินให้เรียบนะถ้าพื้นดินเดิมมันจะเป็นรอยแตกแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมน้อยถ้าทำเป็นสนามฟุตบอลมันจะเล่นบะม่วนนะฮะ ผมก็เลยนี่ครับ เอาดินมันลงแหมจั้นหนึ่ง ปรับหน้าดินให้เรียบครับ เดี๋ยวคงจะมีการทำ อัดอัดดินให้แน่นขึ้นนะ ภารกิจของผม ภายใน เดือนนี้นะก็ต้องพยายามทำ หน้าดินตรงนี้ให้มันเต็มกรอบสนามนะฮะ ตรงนี้มีทั้งหมด ผมตั้งใจทำไว้เต็มพื้นที่เลยนะพื้นที่ทั้งหมดนี่ผมจะทำได้แค่แปดสนามนะฮะ แต่เกม G-Folk Woodball ของเขานี่จะเล่นเกมละสิบสองสนามเท่ากับว่าถ้าสนามนี้เสร็จ เขาจะเล่น หนึ่งรอบคือแปดสนามแปดเกตนะฮะอันนี้เราเรียกว่าเป็นเกตกันแล้วกันนะครับต่อไปนี่ถ้าเป็นสนามแบบเนี้ยผมเรียกว่าหนึ่งเกตนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดบริเวณโดยรอบนี้ผมเรียกว่าหนึ่งสนามอ่านี่คือสนามแรก อ่ามีทั้งหมด ตั้งใจไว้ทำเกมก็คือสิบสองเกตแต่สนามนี้ทำได้แค่แปดเกตเพราะฉะนั้นเวลาแข่งก็ เขาจะแข่งกันหนึ่งสนาม โดยที่ครบแปดเกตแล้วก็ต้องมาเล่นต่อแหมสี่เกตเพื่อให้ครบสิบสองก็จะได้หนึ่งเกมนะ อ่า นี่ครับ ก็จะได้ทำ สนามให้เสร็จให้เร็วที่สุดครับ ส่วนพื้นที่ตัดนี้ก็ ด้านนี้เป็นพื้นที่เตรียมปลูกผักบุ้งแล้วครับอ่าผมปรุงดินไว้ละเหลือเอาแกบ เข้าลงนะฮะ อ่าเหลือผสมแกบแหมหนึ่งรอบแหมหนึ่งอย่างแล้วก็ผสมแล้วก็เตรียมปลูกละ ส่วนแปลงนี่นะฮะเป็นการพลิกดินขึ้นมาตากไว้ก่อนนะฮะ จะสังเกตว่าจะมีพวกเศษฟางที่อันเอาลบผักบุ้งไว้จุกก่อนผสมไปตัวเดี๋ยวก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับผักบุ้งชุดต่อไปครับ นี่อันนี้ก็เพิ่งลกไปแต่ว่านะฮะ แล้วก็วันนี้ นี่ครับผมเก็บไว้หนึ่งส่วนนะครับผมไม่ได้ส่ง สีวันพักสดจนหมดนะฮะเพราะล็อตสุดท้ายนี่ผมอยากจะจะเก็บตรงนี้ไว้ขายวันพุธนะฮะเป็นตลาดน้ำพิธีของเขา ถ้าไปแล้วบ่มีผักบุ้งไปขายเดี๋ยวเพื่อมีใครมาซื้อจะพลาดนะฮะเพราะฉะนั้น เราเตรียมไว้ก่อนนะก็คือ จะจะใดจะใดนี่เราก็ต้องมีผักบุ้งไว้ขายทุกวัน เสาร์นะฮะแต่ หมดเสาร์นี่แล้วเสาร์หน้าบัตต้าเตี้ยนะครับเพราะว่าผมยังบ่ได้รันระบบเตี้ยนะฮะ อ่าอันนี้ต้นแพรบารมีเขาเริ่มใหญ่ละได้ได้น้ำเริ่มโป่งวันนั้นฝนตก แล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นการขึ้นแปลง อ่าเอาดินมาลงนะอันนี้เป็นดินที่ปรุงแล้วนะฮะพร้อมปลูกเลยนะฮะ อ่า อาจจะมีเพิ่มเสริมปุ๋ยก้อนปลูกเหี่ยสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับแปลงผักบุ้ง ผมจะทำเป็นบริเวณขอบ เพื่อความสวยงามด้วยครับ ลานกิจกรรมเขาจะมีผักประดับอยู่ตลอดนะฮะ อันนี้ก็คือ แปลงที่ผมทำไว้สำหรับเตรียม ลงผักบุ้งนะฮะ มีคนถามว่าผมจะปลูกผักบุ้งอย่างเดียวเลยก็ตอนนี้ผมขอเน้นผักบุ้งอย่างเดียวก่อนครับ อ่าเซตให้มันลงตัวก่อนในพื้นที่ปลูกผักบุ้ง นะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ ไปพัฒนาในผักชนิดอื่นๆต่อนะ ส่วนหลุมมูนี่ผม จะล้อมต้นพริกมาปลูกยังบ่มีเวลาเตือเพราะว่าอากาศมันร้อนผมบ่กล้าย้ายครับเดี๋ยวย้ายมาแล้วโอกาสหลอดมันยากเดี๋ยวรอว่างๆอากาศมันเย็นๆน้อยหรือผมมีเวลาหดน้ำให้มันดินมันจุ่มให้มันน้อยก็ จะย้ายมาลงนะฮะ อันนี้ก็มาอัปเดตกันนะฮะ ช่วงนี้ต้องอัปเดตให้สมาชิกที่ติดตามได้ทราบเป็นระยะระยะก่อนนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็บ่มีอย่างนะก็ยังมีกอง เศษ วัสดุละเกะละกะอยู่นะฮะ อันนี้เป็นต้นพริกมันเริ่มออก หน่วยละนะฮะ อ่านี่เป็นพื้นที่ที่ผมจะล้อมต้นมะเขือกับต้นพริกเอาไปปลูกปุ่น เพราะว่านี่ฮะสังเกตว่าสนามของผมจะอยู่ขอบนี่นะมันจะต้องลากยาวผ่านแปลงพริกแปลงนี่เลย เนี่ยเพื่อมาเชื่อมต่อกับสนามเกตเกตนี่ อ่า ก็เอาหินมาเลี้ยงไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องต้องเคลียร์ออกนะฮะ แปลงนี้อาจจะไม่ได้เคลียร์นะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะมีการปรับจะได้พ่องนะส่วนด้านข้างนี่เขาสามารถเหลือพื้นที่ไว้สำหรับตั้งโต๊ะ เป็นซุ้มนั่งได้ นี่ฮะ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำสเตรทเวทีครับอาจจะทำเอาดินกล่องนั้นมาลงครับ ก็ มัดฟางนี่ก็ไว้สำหรับ ลบ คลุมดินในการปลูกผักบุ้ง ส่วนก็ไม่ตอนนี้ครับโอ้มันเขียวได้หน้ามานี่เขียวเลยครับ นี่ฮะก็มีต้นมะขามหวานนะนี่ต้นมะขามหวานผมปลูกสองต้น แล้วก็ต้นเหมือนอ่าต้นงิ้วนะฮะ ต้นงิ้ว ด้านหลังนี่ก็มีต้นมะหนุนนะฮะ ต้นมะหนุน โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นวัสดุที่ใจในการเพาะกล้าไม้ก็เดี๋ยว เขาก่อยมาเก็บ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแหมน้อยนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับบัดนี้ลืมเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับ G-Folk ตัวนะฮะแล้วก็ถ้ามีอย่างมาอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนครับสวัสดีครับ จะเอาผักบุ้งไปส่งก่อนนะครับ